สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel มุนยาตีบุญธรรมนะคะ วันนี้ก็จะมา เออแกะไข่กาชาปองกัน นี่ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่ากาชาปองหรือไม่ นะ ถ้าเกิดใครรู้ว่าอันนี้เป็นไข่อะไรก็เมนได้ค่ะ เมนใต้ภาพได้นะ ใต้คลิปเลย เห็นเพื่อนเราพูดว่ากาชาปองอ่ะ อืม แกะอันแรกกันดีกว่า ทัน ได้แล้ว ได้เป็นไดโนเสาร์ ฮี น่ารักมาก ไปแกะอีกอันกันเลย ได้มาแล้วอันหนึ่ง อีกอัน เป็นนี้เรารู้สึกว่ามันเหมือน เตาแก๊สหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ค่ะ เฮ้ย เตาแก๊ส มีปุ่มกดด้วย อ่ะหลุด ใส่ได้อีกไหมอะ ใส่ ตึ๊ด จะใส่ได้นะคะ ข้างในเป็นสลามเลย แกะกัน เอ้า แกะได้ เฮ้ย ไม่ติดมือ ดี คุ้มอะ ได้สลามตั้งหนึ่งอัน ได้ทั้งฝา ไข่ ได้ทั้ง เตาแก๊สอันนี้ ได้ทั้งสลาม ได้ทั้งไดโนเสาร์ สองกระปุกนี้เราซื้อมา ยี่สิบบาท กระปุกละสิบบาท ถูกมาก แผ่ได้นะคะ ใส่อะ ในกล้องอาจจะดูขุ่นๆทองทอง แต่พออันจริงนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองใสนะ ค่ะ ก็เสร็จหมดแล้วนะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย